สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่ใน โอ้ย ลืมชื่อแมป ไม่ได้เล่นสักนาน ลืม อ๋อ จำได้ละ อยู่ในเกม Roblox ในแมป Toilet Tower Defense กันนั่นเอง ซึ่งวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวอีเวนต์คริสต์มาสทั้งหมด แต่ว่ามันยังมีอีกส่วนหนึ่งที่ผมไม่ได้รีวิว เพราะตัวละครที่เอามามันไม่พอนะครับ มันก็จะเหลืออยู่สองตัว ก็คือเจ้าตัวนี้ แป๊บแป๊บนะครับท่านผู้ชม เจ้าตัว Frost DJ Speakerman กับ Sinister ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับ Turkey Speakerman นี่มันไม่เกี่ยวกับอีเวนต์คริสต์มาสนะครับ แต่มันอยู่ในอีเวนต์ของวันขอบคุณพระเจ้า แต่ผมก็แค่เอามันมาเปิดต้นเกมหรือว่าตอนเริ่มเกมเท่านั้น และใครที่อยากจะส่งตัวละครมาให้ผมฟรีๆเนี่ย หรือว่าอยากส่งมาให้ผม แบบให้ผมมีตัวละครเยอะๆเนี่ยก็ส่งได้ที่จุดนี้ วิธีส่งทำยังไงก็คือ ให้คุณเขียนชื่อผมนะครับ ซึ่งชื่อผมก็จะเป็นแบบนี้ นี่นี่นี่ นี่ และก็คุณก็สามารถพิมพ์ข้อความอะไรก็ได้มาหาผม และก็ให้คุณกดเลือกยูนิตแบบนี้ แล้วมันจะส่งได้ตัวเดียวหรือไม่ก็ส่งเจมมาให้ผม แต่การจะส่งครั้งหนึ่งนี่ใช้ 100 คอยนะครับ ถ้าใครอยากสนใจอยากส่งมาให้ผมก็ส่งไปให้ได้ที่ด้านตรงนั้นได้เลย โอเค เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่เราอยู่ในเกมก่อน แต่ก่อนอื่นผมขอบอกก่อนว่าท่านผู้ชมเห็นปุ่ม Subscribe กับปุ่มไลค์ไหมครับ ใช่ ท่านผู้ชม ผมขอร้องนะครับ กดไลค์กับกดปุ่ม Subscribe ผมด้วยนะครับ เพราะว่ามันฟรี แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปผมและอยากดูคลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดไอ้เจ้าปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ถ้ากดกันแล้วก็ไปดูกันเลย โอเค ตอนนี้เราก็จะมาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับ โอเค เริ่มมาผมก็จะวางเจ้าตัวนี้ เป็นตัว mythic ที่มีชื่อว่า Santa TV เปิด auto skip ไปเลย Santa TV Man ตัวนี้เป็นตัวเรียกว่าเป็นตัว mythic ที่ไม่เหมือนกับ mythic ตัวอื่นก็คือว่าเขาเป็นตัวทำเงินนะครับ ไม่ใช่ตัวโจมตีเหมือนกับ mythic ทั่วๆไป โอเค เดี๋ยวเราจะมาดู เดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวนี้ แต่ตอนนี้ผมขอมาวางเจ้า Turkey Speakerman ก่อน เพราะตัวนี้ดีมากในช่วงเปิดต้นเกมอะนะ เราก็จะวางเขา ตอนนี้ผมก็รอ skip อ่ะ skip พอดีเลย โอเค เลเวลราคาวางของเจ้า Turkey Speakerman อยู่ที่ 150 นะครับ เลเวล 1 damage อยู่ที่ 250 วงในการโจมตีอยู่ที่ 12 cooldown อยู่ที่ 1 วิ อัปเกรดขั้นต่อไปใช้ 350 ผมขอรอเงินก่อนนะครับ โอเค เงินได้ อัปเกรดไปเลย เลเวล 2 เขาก็ดูเหมือนจะไม่ได้เพิ่มอะไรเข้ามานะ ใช่ไหม หรือว่าเพิ่ม ผมว่าเขาน่าจะเพิ่มที่จุกปากของไก่งวงมานะครับ ถ้าใครเห็นว่ามันแหลกๆหน่อยก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ พอดีว่า Wi-Fi ที่บ้านผมเนี่ยมันไม่ค่อยดีช่วงนี้ โอเค เลเวล 2 damage อยู่ที่ 300 วงในการโจมตีอยู่ที่ 15 cooldown อยู่ที่ 0.5 วิ อัปเกรดขั้นต่อไปใช้ 600 ตอนนี้ผมค้าง ไม่รู้ว่าเน็ตผมหลุดแล้วหรือยัง งั้นเราก็ต้องมาตั้งตารอดู โอเค เน็ตผมยังไม่หลุด ใช่ไหมวะ ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ที่คลิปนี้มันจะค้างๆหน่อย โอเค อัปเกรดไปเลยครับ เลเวล 3 damage อยู่ที่ 500 วงในการโจมตีอยู่ที่ 20 cooldown อยู่ที่ 0.4 วิ ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้เพิ่มอะไรมาเลย เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ผมอัปเกรดได้ อ้อ ลืมบอก อัปเกรดขั้นต่อไปใช้เงิน 900 นะครับ โอเค เงินมาพอดีเลย อัพไปเลย เลเวล max ขั้นสุดท้ายดูเหมือนเขาจะเพิ่มทรงผมมากับงอยไก่งวงใช่ไหม เลเวลสุดท้าย damage อยู่ที่ 600 วงในการโจมตีอยู่ที่ 25 cooldown อยู่ที่ 0.25 วิ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่ผมมีเงิน ตอนที่ผมอะไรนะ ไม่รู้อ่ะ ผมลืมคำตัวเอง เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่ผมมีเงินวาง ตอนที่ไม่ใช่ดิ ตอนที่ผมอัปเกรดไอ้เจ้าสองตัวนั้นน่ะ Santa TV ด้านหลังน่ะ ตันสองตัวนะครับ โอเค อัพไม่ตันก็ช่างมัน แต่ว่าผมขอบอกอย่างหนึ่งนะครับ เจ้าตัว Santa TV Man เนี่ยมันสามารถวางได้แค่สามตัวเท่านั้น โอเค แล้วเราจะมาดูกันเลย เริ่มจากเจ้าตัวนี้ Santa TV Man ตัวนี้ราคาวางใช้ 200 เลเวล 1 แป๊บ ผมขอปิด auto skip ก่อน เลเวล 1 จะให้เงินอยู่ที่ 100 ต่อ wave อัปเกรดขั้นต่อไปใช้ 200 อัปเกรดไปเลย เลเวล 2 จะให้เงิน 150 ต่อ wave อัปเกรดขั้นต่อไปใช้ 500 อัปเกรดไปเลย เลเวล 3 จะให้เงินอยู่ที่ 300 อัปเกรดขั้นต่อไปใช้ 800 อัพไปเลย เลเวล 4 จะให้เงินต่อเวฟอยู่ที่ 500 อัปเกรดขั้นต่อไปใช้ 1,000 อัปเกรดไปเลย โอเค เลเวล 5 อัพให้เงินต่อเวฟ 750 อัปเกรดขั้นต่อไปใช้ 2,000 อัปเกรดไปเลย โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมมีเงินมาอัปเกรดเจ้าตัวนี้ต่อกันเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็มีเงินในการอัพเจ้าตัว Santa TV Man แล้วครับ แล้วเอ้ยผมลืมรีวิวเลเวล 6 เลย เลเวล 6 ให้เงิน 1,000 ต่อเวฟ อัปเกรดขั้นต่อไปใช้เงิน 3,000 อัปเกรดไปเลยครับ เลเวล 7 ให้เงิน 1,500 ต่อเวฟ อัปเกรดขั้นต่อไปใช้เงิน 6,000 สบาย เดี๋ยวก็เสร็จละ เออแล้วผมลืมบอกเลยว่าเขาเพิ่มอะไรมาบ้าง เท่าที่ถ้าผมจำได้นะครับ เขาก็แค่เพิ่มกล่องของขวัญเพิ่มขึ้นมาทีละนิดทีละนิด ขอโทษนะครับที่ไม่ได้อธิบายว่าเขาเพิ่มอะไรเข้ามาใหม่บ้าง แต่ตอนนี้ผมน่าใกล้จะได้แล้วแหละเงินอะโอเค อัพไปเลยครับ เลเวล 8 เลเวลสุดท้ายให้เงิน 2,000 ต่อเวฟหนึ่งนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของเจ้า Santa TV Man ตัว mythic ที่ให้เงิน เป็นตัว mythic ตัวแรกที่ให้เงิน โอเค ต่อไปเราก็จะมาดูทางด้าน Reindeer Speakerman ตัวที่ผมเคยรีวิวไปแล้ว แต่ผมก็ยังจะอยากรีวิวมันอีก ค่าวางใช้ 500 เปิดมาเขาก็จะมีเขาอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีชุดเกราะอะไรสักอย่าง เลเวล 1 damage อยู่ที่ 250 วงในการโจมตีอยู่ที่ 15 cooldown อยู่ที่ 0.5 วิ อัปเกรดขั้นต่อไปใช้ 750 อัปเกรดไปเลยครับ เลเวล 2 damage อยู่ที่ 500 วงในการโจมตีอยู่ที่ 20 cooldown อยู่ที่ 0.5 วิ ตัวนี้ก็จะ stun ได้สักประมาณ 2 ครั้งเลยแหละถ้าผมจำไม่ผิด อัปเกรดขั้นต่อไปใช้เงิน 1,500 อัปเกรดไปเลยครับ เลเวล 3 damage อยู่ที่ 800 วงในการโจมตีอยู่ที่ 25 cooldown อยู่ที่ 0.4 วิ อัปเกรดขั้นต่อไปใช้ 2,500 อัปเกรดไปเลยครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเลเวล 2 เขาจะเพิ่มไอ้ตรงที่ปลอกแขนมา แล้วเลเวล 3 เขาก็จะเพิ่มหูฟัง โอเค เราจะอัปเกรดเป็นเลเวล 4 เลยครับ เลเวล 4 เลเวลสุดท้าย damage อยู่ที่ 1,000 วงอยู่ที่ 28 cooldown อยู่ที่ 0.2 เขาจะเพิ่มลำโพงมาที่ด้านหลัง โอเค เดี๋ยวผมขอมาอัพเจ้าสองตัวนี้ให้มันตันเหมือนกับเจ้า Santa TV Man ตัวนี้นะครับ อัพ อัพเลย เปิด auto skip ไปเลย ยังไงสุดท้ายมันก็น่าจะตายอยู่ดีแหละ มันไม่ใช่ปัญหาอะไรของผมหรอก เชื่อผม โอเค ต่อไปเราจะมาดูตัวนี้กัน Elf Cameraman ค่าวางใช้ 100 โคตรถูก เลเวล 1 เขาก็จะมีชุดเกราะและก็หมวกเอลฟ์ใช่ไหม และก็ชุด แล้วก็มีหูอะไรก็ไม่รู้ เลเวล 1 damage อยู่ที่ 200 วงในการโจมตีอยู่ที่ 10 cooldown อยู่ที่ 1 วิ อัปเกรดขั้นต่อไปใช้ 200 อัปเกรดไปเลยครับ เลเวล 2 เขาเพิ่มปลอกแขนอะไรก็ไม่รู้ damage อยู่ที่ 300 วงในการโจมตีอยู่ที่ 12 cooldown อยู่ที่ 0.8 วิ อัปเกรดขั้นต่อไปใช้ 300 อัปเกรดไปเลย เลเวล 3 ไม่มีอะไรเพิ่ม damage อยู่ที่ 450 วงในการโจมตีอยู่ที่ 15 cooldown อยู่ที่ 0.6 วิ อัปเกรดขั้นต่อไปใช้ 400 อัปเกรดไปเลยครับ ตอนนี้การโจมตีของเขาก็จะเป็นแบบเขาใช้หมัดนะครับ นี่เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นแล้ว เขาก็จะตบแบบนี้เลยนะครับ โอเค เลเวล 4 damage อยู่ที่ 500 วงในการโจมตีอยู่ที่ 18 cooldown อยู่ที่ 0.4 วิ อัปเกรดขั้นต่อไปใช้เงิน 1,500 อัปเกรดไปเลยครับ เลเวล 5 การโจมตีของเขาจะเปลี่ยนเป็นไปใช้ปืนแทน เลเวล 5 damage จะอยู่ที่ 1,500 วงในการโจมตีจะอยู่ที่ 35 cooldown จะอยู่ที่ 0.5 วิ อัปเกรดขั้นต่อไปใช้เงิน 2,000 ผมขอปิดเสียงเอฟเฟกต์ก่อน โอเค ตอนนี้เขาก็จะใช้ปืนคู่นะครับในการโจมตี โอเค ตอนนี้ผมว่าผมน่าจะอัพเจ้าสองตัวนี้ตันได้เป็นที่เรียบร้อย โอเค ต่อไปตัวสุดท้ายของเราในคลิปนี้ก็คือ Titan Person Man หรือว่าไททันกล่องของขวัญนั่นเอง ผมก็ขอวางตรงนี้ ราคาวางใช้ 1,000 นะครับ ก็ถือว่าแพงอยู่ โอเค วางไปเลย ไหน Titan Person Man เปิดมาเขาก็จะมีกล่องของขวัญและก็ลำโพง เลเวล 1 โอ้โห Titan Person Man ผมไม่ได้โจมตีเลย เลเวล 1 damage อยู่ที่ 2,995 เฮ้ย การโจมตีของเขา อ๋อ ไม่เห็นเหรอ อ๋อ ผมลืมไป ผมปรับเป็น low graphic โอเค การโจมตีของเขาจะเป็นการโยนกล่องของขวัญ จะมีอยู่สองรูปแบบนะครับ รูปแบบที่หนึ่ง รูปแบบที่ 1 เป็นการโยนของขวัญธรรมดา ที่จะโจมตีเป็นแบบโดนหมู่เป็นแรงระเบิด รูปแบบที่ 2 จะโยนกล่องของขวัญน้ำแข็ง สามารถทำให้ไอ้พวก Skibidi Toilet เนี่ย slow หรือว่าเดินช้าลง เอ้ย เดินช้าขึ้น และก็จะมีรูปแบบที่ 3 รูปแบบที่ออกหายากมาก เป็นโยนกล่องของขวัญสีทอง ถ้าจำไม่ผิด damage ที่โยนออกไปจะประมาณ 700,000 ถือว่าโคตรเยอะ โอเค เดี๋ยวเราจะมารีวิวเลเวล 1 กันเลย เลเวล 1 damage อยู่ที่ 2,995 วงในการโจมตีอยู่ที่ 25 cooldown จะอยู่ที่ 1 วิ อัปเกรดขั้นต่อไปใช้ 5,000 อัปเกรดไปเลยครับ เลเวล 2 damage อยู่ที่ 4,326.7 วงในการโจมตีอยู่ที่ 30 cooldown อยู่ที่ 0.5 วิ อัปเกรดขั้นต่อไปใช้ 40,000 ตัวนี้ถึงมันจะโหดแต่ข้อเสียของมันก็คืออัพโคตรแพงเลยนะครับ ทีนี้ผมก็ต้องรอยาวๆ งั้นเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่ผมมีเงินอัปเกรดไอ้เจ้า Titan Person Man หรืออีกชื่อหนึ่งที่ผมขอเรียกสั้นๆเลยก็คือไททันกล่องของขวัญ อ๋อ และผมลืมบอกไปการโจมตีของเขาจะมีอยู่สองวง วงสีเหลืองๆ ถ้าใครเข้ามาในวงสีเหลืองๆเนี่ย คือจะโดนลำโพงของเขาตีเป็น AOE นะครับ และถ้าใครเข้ามาในวงสีแดงๆเนี่ย จะเป็นการโยนของขวัญ โอเค ตอนนี้ผมก็ใกล้จะมีเงินอัปเกรดเขาแล้ว ได้แล้วหรือยัง ได้พอดีเลย อัปเกรดไปเลย เลเวล 3 เลเวลสุดท้าย damage อยู่ที่ 9,975 วงอยู่ที่ 40 cooldown อยู่ที่ 0.25 วิ ผมอยากเห็นเขาโยนของขวัญสีทองอะ แต่ว่ามันออกยากมาก เดี๋ยวเราจะมานั่งดูเขาโยนของขวัญสีทองกันเลยนะครับ ผมขอปิดเพลงก่อนนะครับ โอเค ปิดเพลงเสร็จแล้ว ไหนโยนกล่องของขวัญสีทองมาให้ดูหน่อยสิ โอ้โห ไม่โยนมาให้ดูเลย ผมขอวางเจ้าเอลฟ์เพิ่มแล้วกัน เพราะตัวนี้ก็ดีอยู่ แล้วก็จะอัปเกรดเจ้าตัวเอลฟ์จนตันไปเลย อัพ อัพไป เออ แล้วก็จะวางเรนเดียร์อีกตัวหนึ่ง เพราะตัวนี้ก็ดีอยู่เหมือนกัน เอ้ย Titan Person Man เอากล่องของขวัญสีทองมาหน่อยสิ สงสัยตัวเดียวมันคงไม่ออกละ กล่องของขวัญ สงสัยผมคงต้องวางอีกตัวหนึ่ง เปิดเพลงดีกว่า รู้สึกไม่มีเพลงแล้ว บรรยากาศเศร้าโศกไปแปลกๆ ว่าไหมท่านผู้ชม หวังว่าเพลงจะไม่ติดลิขสิทธิ์แล้วกันนะ ถ้าติดลิขสิทธิ์คือแย่เลย เฮ้ย เมื่อกี้ผมไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม ผมเห็นคล้ายๆ กล่องของขวัญสีทอง เฮ้ย เมื่อกี้กล่องของขวัญสีทองใช่ไหมท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะจับจ้องไปดูที่เขาอย่างเดียวนะครับ เมื่อกี้ผมคล้ายๆ เห็นกล่องของขวัญสีทอง เอามาอีกกล่องหน่อยสิเพื่อน I have person man เอามาอีกกล่องหน่อย โคตรแหลก แหลกขนาดนี้จะได้เห็นไหมเนี่ย ขอปิด auto skip ก่อน นี่อาจจะเป็นต้นเหตุก็ได้ ที่ทำให้ผมแหลก เอ้ย เมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นเหมือนผมใช่ไหมครับ กล่องของขวัญสีทอง ออก เย่ ซึ่งโอกาสออกกล่องของขวัญสีทอง น่าจะประมาณ 0.1% หรือมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เอามาอีกกล่องหน่อยสิ ให้ฉันได้เห็นหน่อย Titan Person Man เอามาอีกกล่อง เอามาอีกกล่อง อุ้ย เอามาอีกกล่องแล้วเมื่อกี้ เห็นไหมท่านผู้ชม ใครเห็นทันกันไหมเมื่อกี้เนี่ย อือหือ อะไรขึ้นเต็มหน้าจอผมเนี่ย ผมว่าทีนี้ก็น่าจะไหวชิวๆ แล้วแหละ แต่มันน่าจะไม่ชิวๆ เขากัน stun ได้หรือเปล่า กันได้เหรอ อู้ เป็นไททันดีๆ อีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะเนี่ย แต่ตอนนี้ผมรู้สึกโคตรแหลก เอ้ย เจ้าตัวนี้นี่ ตัวใหม่ ถ้าผมอ่านทันเมื่อกี้มันน่าจะเขียนว่า TV do call toilet นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ มันเป็นตัวที่โผล่มาใน EP 70 part 2 ผมก็จะวางอีกตัวหนึ่ง เฮ้ย เมื่อกี้กล่องของขวัญสีทอง จากการที่ผมสังเกตแล้วเนี่ย กล่องของขวัญสีทองมันจะใหญ่กว่ากล่องของขวัญทั่วไปนะครับ แบบใหญ่กว่ามากเลย น่าจะประมาณไซส์สองเท่า ของกล่องของขวัญน้ำแข็งกับกล่องของขวัญธรรมดาที่ไททันเปอร์เซนต์แมนโยนมาเนี่ย เฮ้ย กล่องสีทองอีกแล้ว ดูเหมือนผมน่าจะดวงดีนะครับเนี่ย ยิง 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 โยน โยนเลย ฆ่ามันให้หมด กล่องของขวัญสีทองอีกแล้ว สีทองอีกแล้ว โอ้เย่ ดูเหมือนผมน่าจะโชคดีมากวันนี้ โอ้ย สีทองอีกแล้ว สีทองอีกแล้วเมื่อกี้ ผมขอวางเจ้าตัวไททันเปอร์เซนต์แมนอีกตัวหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าถ้าผมวางตัวนี้ผมก็วางตัวอื่นไม่ได้ แต่ถ้าถามว่าทำไมพี่ถึงไม่ขาย ก็ผมอยากวางเซตแบบนี้จนจบเลย มาดูกันว่าผมเปิด auto skip จนถึง wave สุดท้าย แล้วเจ้าพวก Skibidi Toilet เนี่ยมันจะผ่านมาถึงได้ เฮ้ย เมื่อกี้กล่องของขวัญสีทอง ว้าว เจ้าตัวนี้ก็ถือว่าดีนะครับ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือค่าอัปเกรดมันแพง แต่ว่าเสียดายเราไม่สามารถหาเขาได้อีกแล้ว เพราะตอนนี้อีเวนต์คริสต์มาสมันก็หมดไปตั้งแต่นานแล้ว ตั้งแต่ช่วงนั้นผมไม่ได้ถ่ายนะครับ ขอโทษที่ไม่ได้อัด พอดีว่าผมกำลังตั้งใจฟาร์มอย่างหนักหน่วง โอเค ต่อไปผมจะมาจับจ้องที่ว่าเขาจะเอากล่องของขวัญสีทองมาให้อีกไหม เฮ้ย เมื่อกี้สีทอง ผมรู้สึกว่าจากการที่ผมสังเกตนะครับ กล่องของขวัญสีทอง มันทั้งจะโยนเร็วกว่ากล่องของขวัญปกติที่ Titan Person Man ปาแบบ จากที่ Titan Person Man ปาของขวัญในระยะให้เราพอเห็นนะเนอะ ใช่ไหม แต่ว่าจากที่ผมดูมากล่องของขวัญสีทองแบบวึบ เหมือนแบบวึบเดียวเลยอะ เฮ้ย กล่องของสีทอง นี่จะถึงเว็บสุดท้ายแล้วเนี่ย ผมจะอัปเกรดเจ้าตัว Titan Person Man ตัวที่ 4 ตันได้ไหมเนี่ย และตอนนี้ผมคือรู้สึกโคตรชิลเลยอะครับ อันนี้ผมไม่ได้โม้นะครับ ผมรู้สึกโคตรชิลๆเลย ชิลๆ โคตรชิลเลย โอ้โห กล่องสีทอง เฮ้ย ตัวใหม่ ตัวอะไร บาลา ใช่ไหม Lava Spider Toilet ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับ โคตรกระจอกเลย แต่ละตัวที่โดนกล่องของขวัญสีทองของผมไปทีเดียว หายไปกันหมดเลย เพราะเลือดมันต่ำกว่า 700,000 เอากล่องของขวัญแล้วทำให้มันหายไปโชว์ฉันหน่อยสิ เอากล่องของขวัญสีทอง อือหือ เห็นไหมครับ กล่องของขวัญสีทองจากมอนกองกันอยู่เยอะๆ แป๊บเดียว หายไปเลย มันหายไปกับตา ตอนนี้ก็ถึงเว็บที่ 49 แล้วนะครับ ก็แบบไม่อยากจะพูดอะไรเลย แบบตอนนี้คือรู้สึกโคตรชิวๆ โอเค เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่จบเกมนี้เลยแล้วครับ ไม่ใช่ดิ ไม่ตัดดีกว่า มุกว่าเราจะดูจนจบเกมเลยแหละว่า เจ้าพวก Skibidi Toilet เนี่ยมันจะตายเร็วสักขนาดไหน เจอ Titan Person Man ผมที่แบกอยู่คนเดียว บอส Toilet 3.0 แทบจะไม่ได้หายใจ ผมว่าถ้าเขาโดนโยนกล่องของขวัญสีทองใส่แป๊บเดียว เขาน่าจะตาย เอากล่องของขวัญสีทองให้เขาหน่อยสิครับ เอากล่องของขวัญสีทอง โอเค ไม่ให้ โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้ ผมก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละ งั้นก็สิ่งที่ผมจะขอในคลิปนี้ก็คือ ขอให้ท่านผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย